สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซเว่นแอนด์เซียมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถไถคูโบต้า L3408 DI นะครับผม ตัวนี้เป็น DI นะ ตัวนี้เป็นรถไร่นะครับผม ดอกยางยังเป็นเสี้ยนอยู่เลยแป๊บใสๆสวยๆนะครับผม เครื่องดีเกียร์ดี ไม่หอนไม่เคกนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถไถคูโบต้า L3408 DI คันนี้นะครับผม รถคันนี้มันราคา 215,000 บาทเท่านั้นนะ 215,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับผม และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม อ่ะ เรามาฟังเสียงและดูการขับเคลื่อนครับผม อ่ะพี่สตาร์ทเลย ไปดูการขับเคลื่อนขับขี่กันนะครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆนะครับผม รถไถคูโบต้า L3408 ราคาย่อมเยา จับต้องง่ายครับผม เอาเกียร์สูงหน่อยพี่ เกียร์สูงสูง นี่นี่ แต่คุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า L3408 DI นะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ รถคันนี้มาในราคา 215,000 บาทเท่านั้นนะ พูดคุยราคาต่อรองได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านรถไถบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ